โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนะวันนี้อยู่ผม ดีวันกันเมอกันอีกแล้ววันนี้อยู่ผม กับเกมที่ชื่อว่าเบนวอลนั่นเองนะผมนะ แล้วเกมนี้เนี่ย เราไม่ค่อยได้เล่นกันนาน อืมไม่เคยเห็นชอบผมเล่นเลยนะผมนะ สำหรับเกมนี้ผมก็ไม่ได้เทพอะไรมากผมนะไม่มีอะไรเลย เลเวลก็ไม่ขึ้นนะผมนะไม่เคยชนะสักตา อาวุธคือมันแทบไม่มีเลยผมนะ อันนี้อะไรโอ้โหโอ้เท่ว่ะ โอเคตอนนี้เรามีอยู่ในเกมมาแล้วผมนะเกมนี้คร่าวๆคืออย่าให้ เตียงของคุณแตกนะผมนะแล้วก็จะมีสีต่างๆ จะมีสีต่างๆให้ คุณเลือกนะผมนะ เอาจริงไม่ใช่ให้เลือกหรอก มันจะมีสีให้มันจะมีมันจะสุ่มนะครับผมนะว่าเราจะเอาสีอะไร ตอนนี้เนี่ยผมอยู่สีเหลืองครับผมนะ อืม อัน ทำไมโซโล่แล้วมันได้อันนี้ มาเป็นทีมเลย โอเค โอเคขออภัย ก็ ที่ผมหายไปนานเนี่ยเพราะว่าผม พักนะผมนะไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็ขออภัยด้วย แล้วช่วงนี้อากาศก็เย็นนะอากาศหนาวนะ อืมซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย เกมนี้อัปเดตใหม่ไหม อัปเดตใหม่มาตอนไหนไม่รู้นะ ครั้งล่าสุดก็น่าจะ เมื่อ ไม่กี่เดือนนะผมนะ น่าจะอัปเดตไปได้แค่ไม่กี่เดือน โอเค อ่านี่ไงก่อนละ โอเคแล้วก่อนเนี่ยสำคัญมากๆผมนะ ซึ่งเขาไม่เขาไม่เอาเตียงกันเหรอ ไม่ อุ้ยอุ้ยตายยังไงได้ ลุม มาดิ มาดิ เออ เอา ผมโดนไม่ค่อยตีตาย ยังดี อะไรอะ พิมพ์ว่าอะไรเหรอ แฮกเกอร์ ฮะ ยังไงอะ แฮกเกอร์ยังไง อุ้ย แต่เมื่อกี้คนเมื่อกี้ เมื่อกี้คนในทีมเราโดน damage ปริศนาผมนะ โดนได้ไง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยตี ปุ๊บ อุ้ยอุ้ยดาบโคตรแรงโอ้โห อุ้ยดาบแรงจัดเลย ดาบเขาแรงครับนะเราสู้ไม่ได้ ผมเล่นเป็นสายกันฐานดีกว่าเงี้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์ครับผมนะ ซื้อพวกของอะไรอย่างงี้นะ ตอนนี้เอาเกาะเกาะเราต้องหนาไปก่อนนะ มีบล็อกเพชรอยู่นี่ด้วย มันขุดได้หรือเปล่า ทำไมเสียงเสียงใครตาย เพื่อนตาย เพื่อนโดนอะไร โอเคอัปเกรด เห็น lucky block มาหมดนะ อ๋อ lucky block มันลายเสื้อเพื่อนเรานี่หว่าลืมไป เรามีเป็นเกาะ เกาะเหล็ก ต่อไปต้องใช้อัญมณี ซึ่งต้องรอตรงนี้เก็บ บุ๊ก ได้มาหนึ่งอัน เฮ้ย เขียวนี่หว่า ตีไม่ทันว่ะ โอ้โหนี้เพื่อนเราเก็บไปแล้ว นี่ไง เก็บอันที่สอง อืม อันไหนใกล้ดอกบ้างอะ นี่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  เตียงเตียงเตียงฝั่งเรายังไม่พังนะ เฮ้ย กูเตียง น่าจะชนะอืม ชนะง่ายๆ เก็บ ปิ้ง ตอนนี้เพื่อนเราบุกอย่างเดียวเลยไม่มีการ ไม่ทำอะไรกันหน่อยเหรออืม ตอนนี้สีอื่นจะเริ่มระวังตัวแล้วนะเพราะว่าเตียงเขาแตกกันหมดแล้ว กับฐานกันกับฐาน อุ้ยอุ้ย เอมโมโรหาย โอ้หายหมดเลย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย มันมาตี เออ เฮ้ยไปไหนแล้ว หายอุ้ย อ๋อมันอยู่น้ำบนมันอยู่น้ำบน ซื้อที่ตัดขนแกะมา สามสิบมามามา ไหน ไหน ตัดขนที่ตัดขนแกะ โอเค บุกเลยแล้วกันอู้ตกอีกแล้ว โอ้เบลอ เหล็กหกสิบสี่ แฮกเกอร์อีกแล้ว ยังไงอะ แฮกยังไง ไปไม่ได้ไม่มีสะพานนี่หว่า ตรงนี้ก็สะพานขาดกระโดดฮึบ เอามาเหลือสีไหนสีฟ้า หืมหืม ฮะ อ๋อใช้ลูกโป่ง โอ้ ตกอีกแล้ว ไม่ เนอะตกอีกแล้ว ตายครับ ฮะ แล้วสีฟ้ามันอยู่ไหนอะ ไม่เห็นมี นี่ไงสีฟ้า ดูสีเขียว นี่สีเขียว สีเขียวมันพังหมดแล้วอะ ซื้ออะไรดี หาสีเขียวของอุ๊ย อ้าว โผล่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยโผล่มาจากไหนอะ แฮกเกอร์บู เออน่าจะแฮกจริงๆอะ แล้วจะสู้ยังไงอะ แป๊บหนึ่งนะอู้ ธนู ทำไมเหมือนมันรู้เลยว่าเราอยู่ไหน เฮ็ดตอบแล้วอุ้ย ฮู้ ได้มาสี่เม็ด โอ้ยเกือบ รีบไปรีบไปอัปเกรด อัปเกรด โอ้โหโดนอะไรอย่างนั้นยังจะยังจะอุตส่าห์เก็บของอีก โอ้อะ โอ้ตกอีกแล้วเออ ไม่นะ อืม นั่นไงอุ้ย โอ้หายไปแล้ว นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อืม โอเค อึ๊บ แล้วอีก นั่นไง เดินเดินไล่ตบอยู่ อู้ไปแล้ว เก็บ เก็บเก็บเก็บ ให้เก็บนะ เก็บของ เจ็ด yes ดาบไม้ อู้ หู ให้ดอกไว้เนี่ย ขอแล้วกันนะ อืม โอ้ใช้สิบสองเหรอ ความเสียหายต้องใช้สิบสองขาดอีกเม็ดหนึ่ง อืม นี่ ดับแล้ว อ๋อสิบสาม ขึ้น อุ้ย อุ้ย อู้ อัปเกรดมาเลย เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม อยู่ไหนอยู่ไหน จำ ไหน อยู่ไหน มันอยู่ไหน ทำไมมองไม่เห็นเลย อืมโอ้นั่นไง เจอละ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ อุ้ย เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ โดนอะไร คนที่มากับเราเมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้ ฮึบ เหมือนเป็นเอิ่ม เหมือนเป็น damage ปริศนาผมนะ และทำไมแบบตีค้างเงี้ย ดูดู อืม เอ้าเอาชนะเฉย โอ้โห ทีมเหลืองชนะ เย่ ได้อีกครั้งนะ โห ต่ออีกสักตาหน่อยแล้วกัน ไปแล้วยับมณีอืม ความเสียหาย โอ้สามพันเลยเหรอ ทำไมโดดสูงอะ อืม อยู่ๆก็โดดสูง ทำไมเป็นสีฟ้า เฮ้ย ทำไมสีฟ้ามันได้อะ เราใช้น้ำไม่ใช่เหรอ อุ้ย วาบแล้ว วาบเลยฮะ มา ขอสักตาหนึ่งอยู่ทีมเหลืองเหมือนเดิม หู damage บวกสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยแรงนี่หว่า อะไรเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้มีธนูมาให้ด้วย เก็บของเก็บของ ไม่มีลูกก็ยิงไม่ได้ดิ โอ้โห ทุบได้ปะ ขุด ขุดไปได้อุ้ย ทำไมอยู่มืด อืม โอเค ยืนรอ อืม ไกลแล้วไกลแล้ว ถึงแล้ว โอ้โห โอเคไปหา หาของเพิ่ม โอ้ย โอ้โหตก ถูกฆ่าด้วยความว่างเปล่าอีกแล้ว เฮ้ย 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 ไม่นะ คิวบอยเอง เริ่มถึงแล้ว เฮ้ยกัดฐานเร็ว เอามันไปแล้ว โอ้มีธนูอยู่นะนุ่น เฮ้อ กระโดด อึบอึบอึบ โหมืดเลยโห อืม ตรงไหนได้บ้าง โอ้ โอ้ไม่ชอบแบบนี้เลย ยาก โอ้ย ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นในหมู่บล็อกกันแล้วกันนะ เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ตายตรงนี้ตลอดเลย เฮ้ยมันตกง่ายอย่างเว้ย เฮ้ยทำไมมัน กระโดดสิเฮ้ย อ้าว ทำไมมันกระโดดไม่ขึ้นอ่ะ อืม แตกไปแล้วหนึ่ง เตียงหายไปแล้วหนึ่ง อืม อ่ะนี่ไงได้แล้ว <gasps> โอ้ใครมันตีเนี่ยโอ้โหไอ้ห่านี่ อ่ะโอเคก็เป็นไงบ้างครับแต่สำหรับแมปเวทเบสวอลกันนะผมนะ เวลาวันนี้มีเท่านี้นะผมนะ บาย